ทักทายทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงนักร้อง ต่างประเทศนะครับร้องเพลงสากลชาว อังกฤษครับ นักร้องท่านนั้นก็คือคุณ John Lennon คุณ John Lennon หรือคุณจอห์นวินสตันเลนนอนชื่อ ตาม บัตรประชาชนนะครับ ก็เป็นนักร้อง เป็นนักแต่งเพลง แล้วก็เป็นนักดนตรี แล้วก็มีอีกบทบาทหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวอังกฤษ คุณ John Lennon นี่ก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับ เคยเป็นทั้งนักร้องนำเป็น ส่วนหนึ่งในการก่อตั้งวง The Beatles วง The Beatles ก็เป็นวงที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง โดยเขาคุณเลนนอนและก็คุณแมคคาร์ธีนี่ก็เป็น นักแต่งเพลง แล้วก็ทำให้ วง Beatles มีชื่อเสียงอย่างมาก แล้วก็มีเพลงหลายเพลงที่เป็นที่ยอมรับและเป็นที่นิยม ตัวคุณจอห์นเกิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ เกิดที่เมืองลิเวอร์พูล คลั่งไคล้ ดนตรีมากในแนวสกิฟเฟิล สกิฟเฟิลนะครับ ในแนวสกิฟเฟิล จอห์นได้เป็น คุณเลนนอนได้เป็นสมาชิกของวง The Quarrymen ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ต่อมาวงนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นวงที่คนทั้งโลกรู้จักก็คือวง The Beatles วง The Beatles ยุบตัวไปใน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คุณเลนนอนก็ผันตัวเองมาเป็นศิลปินเดี่ยว ออกอัลบั้มของตนเอง ก็มีเพลงที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากหลายๆเพลงด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เพลงเดียว เพลงที่โดดเด่นก็เช่นเพลง Imagine Imagine ที่เรารู้จักกันนะครับ ต่อมาได้สมรสแต่งงานกับ กับคุณโยโนะ กับคุณโยโกโอโนะนะครับ ต่อมาได้แต่งงานกับคุณโยโกโอโนะในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกับเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นจอห์นโอโนะเลนนอน แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่แมนฮัตตันนะครับใน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวแกก็มี กิจกรรมการเคลื่อนไหวเชิงสันติภาพและ ด้านการเมืองครับ ตอนนั้นก็ไปพูด วิจารณ์เกี่ยวกับสงครามเวียดนามของรัฐบาลริชาร์ดนิกสัน ซึ่งประธานาธิบดีตอนนั้นก็พยายามจะเนรเทศเขาออกจากประเทศนะครับ ซึ่งเพลงของคุณเลนนอนก็ได้รับการยกย่องและสรรเสริญต่อการต่อต้านสงคราม หลังจากแกมีลูกนะครับ เป็นลูกชาย เป็นบุตรชาย คุณ John Lennon ก็หยุดพักงานครับไปถึง ห้า ปีครับ เพื่อจะเลี้ยงลูกชาย แล้วก็มาออกอัลบั้มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยมีอัลบั้มออกคู่กับคุณโยโกโอโนะครับ เป็นอัลบั้มที่ชื่อว่า Double Fantasy ครับ แต่ก่อนที่อัลบั้มนี้จะถูกขายถูกออกจำหน่าย สาม อาทิตย์ ก็มีบุคคลมาลอบสังหารตัวคุณ John Lennon สาม สัปดาห์นะครับ ก่อนที่อัลบั้มนี้จะวางขาย โดยแกถูกลอบสังหารในวันที่ แปด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เรามาดูชีวิตในวัยเด็กของคุณ John Lennon ครับ คุณเลนนอนเกิดในช่วงที่มีสงครามครับ ก็เกิดที่ ยู เค สหราชอาณาจักรนะครับ ประเทศอังกฤษ เกิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ที่โรงพยาบาลลิเวอร์พูลมาเทอร์นิตี้ ต่อมาพ่อแม่ของคุณ John Lennon แยกทางกัน ตัวคุณเลนนอนก็เลือกไปอยู่กับคุณแม่นะครับ คุณแม่ก็แต่งงานกับสามีใหม่ ตัวเขาได้เข้าเรียนศึกษาที่โรงเรียน Dovedale Primary School และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ตอนนั้นคุณเลนนอนอายุ สิบห้า ปีครับ ก็ได้กีตาร์โปร่งตัวแรก ซึ่งคุณแม่เขาซื้อให้ เป็นกีตาร์ราคาถูกครับ กีตาร์รุ่น Gallotone Champion ในราคา ห้า ปอนด์ ตัวคุณเลนนอนได้กล่าวหลังจากได้กีตาร์แล้ว บอกว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีชื่อเสียง แต่ทางด้านครอบครัวไม่เห็นด้วย ทางครอบครัวก็คิดว่าสักวันเขาคงจะเบื่อกีตาร์เบื่อดนตรีไปเอง แล้วก็ได้บอกว่าดนตรีไม่สามารถจะเลี้ยงชีพได้ ในอายุ สิบเจ็ด ปี คุณ John Lennon ก็ต้องเสียคุณแม่ไปเนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับ มีรถยนต์มาชนคุณแม่เสียชีวิต ขณะที่จะข้ามไปเยี่ยมเพื่อนบ้าน อายุ สิบห้า ปี คุณ John Lennon ก็ได้เจอกับคุณแมคคาร์ทนีย์นะครับ คุณพอลแมคคาร์ทนีย์ ซึ่งตอนนั้นก็ก่อตั้งวงเป็นวงดนตรีแนวสกิปเปิลโดยมีชื่อวงว่า The Quarrymen ที่มาของชื่อวงนี้ก็คือมาจากชื่อของโรงเรียนครับ เพราะว่าโรงเรียนชื่อ Quarry Bank School ก็เลยใช้ชื่อวงว่า The Quarrymen ต่อมาคุณพอลแมคคาร์ทนีย์ก็แนะนำคุณเลนนอนให้รู้จักกับจอร์จแฮริสันซึ่งเป็นมือกีตาร์ การพบครั้งแรกคุณเลนนอนคิดว่าคุณแฮริสันอายุน้อยไปเนื่องจากคุณแฮริสันนะตอนนั้นอายุแค่ สิบสี่ ปี แล้วก็ได้มือเบสซึ่งเป็นเพื่อนด้านศิลปะของคุณ John Lennon มาเล่นเบสให้นะครับ ก็คือคุณสจวตซัสคริฟรวมตัวกันเป็นวง The Beatles แต่ก็ยังขาดมือกลองครับ สุดท้ายได้คุณฟิสเบสมาเป็นมือกลองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คุณ John Lennon ได้เขียนเพลงแรกในอายุ สิบแปด ปีครับ เพลงแรกที่เขาเขียนคือเพลง Hello This Hell's Girl ซึ่งเพลงนี้ก็มาดังใน ห้า ปีถัดมานะครับที่ประเทศอังกฤษ หลังจากการรวมตัวของทั้งหมดได้นะครับ ในวง The Beatles ก็เดินทางไปที่ฮัมบวร์กประเทศเยอรมันครับ เพื่อแสดงและก็เล่นดนตรีที่เยอรมันครับ โดยไปกลับระหว่างเยอรมันและอังกฤษ ก็คือไปเล่นคอนเสิร์ตแสดงสดที่เยอรมัน แล้วก็กลับมาบ้านที่ประเทศอังกฤษ ต่อมาคุณซัสคริฟครับมือเบสไม่กลับอังกฤษครับ จะอยู่ที่เยอรมันต่อ พอแมคคาร์ทนีย์ก็เลยต้องมาเล่นเบสแทน คราวนี้ก็เป็นวงที่สมบูรณ์ครับ มีสมาชิกครบทุกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เขาก็ได้อัดอัลบั้มแรกครับ อัลบั้มที่มีชื่อว่า Please Please Me แล้วก็มีซิงเกิลแรกของพวกเขาชื่อว่า Love Me Do ซึ่งได้ออกวางจำหน่ายวางขายในเดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เพลงนี้สามารถขึ้นไปถึงอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับของ ยู เค Chart ได้ในการทำอัลบั้มครั้งนี้เขาอัดอัลบั้ม Please Please Me นี่ในห้องอัดใช้เวลา สิบ ชั่วโมงเองนะครับ แล้วก็คุณพอลแมคคาร์ทนีย์และคุณเลนนอนร่วมกันแต่งเพลง แปด เพลงจาก สิบสี่ เพลงที่ออกอัลบั้มไป แล้วก็วง The Beatles ก็ประสบความสำเร็จเป็นวงอยู่ในกระแสหลักของสหราชอาณาจักรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม จนต้องออกทัวร์คอนเสิร์ตกัน ประสบความสำเร็จในการทำเพลงนะครับ ในการแสดงคอนเสิร์ต จนมาปี หนึ่งพันเก้ ร้อยหกสิบเจ็ด คุณเลนนอนก็ได้แสดงภาพยนตร์ครับ เป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านสงคราม ชื่อเรื่อง How I Won the War เรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ และในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คุณเลนนอนก็ได้แสดงภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง เป็นภาพยนตร์เรื่อง The Rolling Stone Rock and Roll Circus โดยหนังเรื่องนี้ประกอบด้วยนักแสดงหลายท่านนะครับ คุณ John Lennon อีริกแคลปตัน คุณคีธริชาร์ด คุณมิดมิเชล และก็คุณโอโนะ หลังจากการรู้จักกับคุณโอโนะก็ทำให้คุณเลนนอนและคุณโอโนะได้แต่งงานกันในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คุณเลนนอนก็ได้ลาออกจากวง The Beatles ข้ามมาในคริสตศักราช หนึ่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็มาเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับ ออกอัลบั้มเดี่ยว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้มีอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกนะครับ ชื่ออัลบั้ม Mother อัลบั้มนี้ก็มาจากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ต่อการที่ถูกปฏิเสธในวัยเด็ก แล้วก็มีเพลงชื่อ Working Class Hero เป็นเพลงที่พูดถึงสังคมชนชั้นกลาง การถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็ปีถัดมาครับในคริสตศักราช หนึ่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คุณ John Lennon ก็มีอัลบั้ม Imagine ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีครับ เป็นเพลงที่สื่อสารสำหรับการเคลื่อนไหวต่อต้านสงคราม แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งครับ ชื่อเพลง How Do You Sleep ว่ากันว่าเป็นเพลงที่คุณเลนนอนเขียน วิพากษ์วิจารณ์คุณแมคคาร์ธีแต่ต่อมาในปี หนึ่พันเก้าร้อยแปดสิบ คุณเลนนอนก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เพลงนี้เขาแต่งมาโดยใช้ความโกรธเคืองต่อพอก็จริง แต่ว่าไม่ได้เป็นในมุมของความคาดแค้นหรือความเสื่อมทรามในความคิด แต่ว่าเขาได้ใช้ความโกรธเคืองและความที่เขากำลังจะถอนตัวจากวง The Beatles เขียนเพลงนี้ขึ้นมา มาเป็นเพลง How Do You Sleep และในปี หนึ่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คุณเลนนอนและก็คุณโอโนะก็ได้ย้ายไปที่นิวยอร์ก แล้วก็มีอัลบั้มออกมาในปี หนึ่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ ชื่ออัลบั้ม Sometime in New York City ซึ่งมีเพลงหลายเพลงครับในอัลบั้มนี้ที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างชาติพันธุ์ แต่อัลบั้มนี้ไม่เป็นที่ตอบรับของแฟนเพลงมาก ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร และในปี หนึ่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คุณเลนนอนก็ได้แยกทางกับคุณโอโนะ จากนั้นก็มีอัลบั้มใหม่ครับ ซึ่งออกจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายน หนึ่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และในปีเดียวกันก็ได้ไปช่วยคุณลิงโก้ในอัลบั้มของ คุณริงโก้สตาร์ครับ ซึ่งวางจำหน่ายในเดือนเดียวกัน โดยแต่งเพลง I the Greatest ให้คุณริงโก้สตาร์ซึ่งช่วงนี้เขาอาศัยอยู่ที่ลอสแองเจลิสหลังจากแยกทางกับคุณโอโนะหลังจากอัลบั้ม Migraine ในปี หนึ่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คุณเลนนอนก็ย้ายกลับมาที่นิวยอร์กแล้วก็ทำอัลบั้มใหม่ครับในปี หนึ่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ชื่ออัลบั้ม Walls and Bridges อัลบั้มนี้ก็มีเพลง Whatever Gets You Through the Night ที่ได้คุณเอลตันจอห์นมาร้องเบื้องหลังแล้วเล่นเปียโนให้ ซึ่งเพลงนี้ก็ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของ Billboard ได้ ในปีถัดมาครับ ผ่ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็กลับมารวมตัวกับคุณโอโนะอีกครั้งนึงครับ ออกอัลบั้มชื่อว่าอัลบั้ม Rock and Roll อัลบั้มนี้ก็มีแต่เพลงใหม่ครับ แล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากทั้งในสหรัฐอเมริกาและก็สหราชอาณาจักรนะครับ ชื่อเพลง Stand By Me หลังจากนั้นก็ได้พักยาวเลยครับ ไม่ทำอัลบั้มพักงานดนตรี แต่ได้ออกมาพูดในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่กรุงโตเกียวครับว่าเขาจะหยุดงานดนตรีทั้งหมด แล้วเขาจะเอาเวลาไปอยู่กับลูก ซึ่งช่วงนั้นได้ดูแลลูก ทำหนังสือ วาดภาพ หลังจากได้พักงานดนตรีไป ห้า ปีครับ ใน พันเก้าร้อยแปดสิบ คุณเลนนอนก็ได้ออกซิงเกิล มาหนึ่งซิงเกิลนะครับ ชื่อเพลงว่า Just Like Starting Over ซึ่งในปีนี้ ก็เป็น ช่วงสุดท้ายของชีวิตคุณเลนนอนนะครับ เนื่องจากแฟนเพลงของเขาคือคุณเชฟแมน มาร์คเดวิดเชฟแมน ได้ลอบยิงสังหารคุณเลนนอนที่ทางเข้าอาคาร ทำให้คุณเลนนอนเสียชีวิตจากรายงานข่าว คุณเลนนอนเพิ่งแจกลายเซ็นบนปกอัลบั้ม ให้กับเชฟแมนของวันนั้น นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของคุณ John Lennon ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.